สวัสดีครับ พบกับMeTrips อี พี ที่สองนะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วเราไปอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับ ไปนอนพักที่ หาดสามพระยา แล้วก็ไปเที่ยว ดูจุดชมวิวนะครับ ที่เขาแดง ตอนนี้จะเข้าจังหวัดชุมพรแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ กิโล ซื้อน้ำแข็งมา เดี๋ยวมาดูหมู ว่าเสียหรือยัง นี่นะคะน้า ที่แม่หั่นไว้ให้ยังดีอยู่ มะม่วง นี่คือหมู ทำการแช่ใหม่ กินอะไรรองท้องเหมือนเดิมนะครับ ซื้อของมา เป็นของรองท้องที่ผมกินทุกๆวัน ตั้งแต่เกือบสองปีแล้วอะ ทุกครั้งที่ไปทำงานจะกิน อย่างเงี้ยทุกวันเลย กล้วย ตอนเช้านะครับ นม แล้วก็ ขนมปัง แบบเนี้ย กินแบบเนี้ยทุกเช้าอ่ะ เดี๋ยวกินไปด้วยแล้วก็ขับรถไปด้วยเลยแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้ บ่ายโมงกว่าแล้วเกือบจะบ่ายสองแล้ว อีกประมาณร้อยร้อยโลอ่ะ ประมาณเนี้ยครับ ร้อยโลถ้วน โอเค เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยนะครับ รถไฟมา ตามมารถไฟ รถไฟมา ตามมารถไฟ นี่ Koh Teab ตอนที่ก่อนจะมา ไปดูรีวิวที่คนมาเที่ยว เขาบอกว่าเป็นที่ลับ ลับจริง เข้ามาโคตรลึกอะ แล้วมันเข้ามาแบบว่าสวนปาล์มทั้งนั้นเลย อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ โอ้ยเฮียเลยวะเฮ้ยแต่ก็ไปได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปถามเขา พี่ครับ ไอ้ที่เขากินหมูกระทะอยู่ตรงไหนครับ
ไปไปทางนี้ก็ได้อะแต่ว่าแต่ไปอะ วิ่งตามทางเดียวอะมันอยู่ทางซี่ทางร้านทางนู้นอะ
ครับ ฝั่งโน้นเนี่ยครับ
ตรงไปได้
ตรงไม่ได้นะครับ
แล้วก็เลี้ยวเพราะว่า วิ่งตามทางนะมันร้านร้านจะอยู่ ฟังฟังกาหลานนะ วิ่งมาได้ไปทางนี้ได้
ขอบคุณครับ
แต่ว่าทางลำบากนิดนึง
ฮะ โอ้โคนนี่ว่ะ นี่เหรอ อ่า <laughs> นี่ก็เลี้ยวขวาใช่ไหม โอ้มีฝรั่งมาด้วย โอ้ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคน มาถึงแล้วนะครับ อากาศดีมากเลย มาพักติดต่อตรงไหนครับ กางเต็นท์
มาเป็นได้จองไว้ไหม
จองแล้วครับ จ่ายมาแล้วครึ่งหนึ่ง
จ่ายมาแล้วครึ่งหนึ่ง
ไปไปตั้งได้เลยค่ะ
ไปตั้งได้เลย
ค่ะ
ค่าที่พักนะครับ ร้อยห้าสิบ ถ้าจะใช้ไฟก็เพิ่มอีกห้าสิบบาท เดี๋ยวผมจ่ายมาแล้วครึ่งหนึ่งก็เจ็ดสิบห้า ก็จ่ายเพิ่มอีกเจ็ดสิบห้า แล้วก็ ค่าไฟอีกห้าสิบ กำลังจะหาจุดที่กางเต็นท์ เหมือนจะมีแค่สี่จุดเอง ตรงที่คนอยู่ แล้วก็ข้างหลังเนี่ย ดูบรรยากาศ ติดทะเลมันแบบ สุดยอดเลย กลางตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ก็ห้องน้ำด้วย ก็เหมือนมีบังกะโลให้พัก เยอะอยู่ แม่โทรมา birthday โทรมาอวยพร บอกว่าเพิ่งรู้ เพิ่งเห็นจาก เฟซบุ๊ก ที่ผมโพสต์ลง ว่าวันนี้เป็นวันเกิดผม ก็อย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องรีบมา เพราะว่าวันวันเนี้ย นอนคืนเสร็จปุ๊บเช้ามามันก็จะเป็นวันจันทร์วันทำงานนะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันไม่มีคนหรอก ก็ไม่มีจริง มีแต่คนมากินหมูกระทะ ไม่มีคนมาพักเลย หรือว่าอาจจะมีมาตอนค่ำๆก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ ผิดคาดอย่างหนึ่งคือปลั๊กไฟ เอาปลั๊กพ่วงมาแหละ แต่ก็คิดว่าเขาจะมีจุด จุดหนึ่งแบบให้ ให้เสียบปลั๊กแล้วเราก็ใช้ปลั๊กพ่วงอยู่ตรงเต็นท์เรา แต่มันไม่ใช่อะ ต้องเอามาเองตั้งแต่นู่นอ่ะ เสาไฟนู่นอ่ะ มันไม่ถึง เราเสียไปแล้ว ห้าสิบบาท ไม่ได้ใช้ ใช้จริงแต่คือชาร์จ power bank ต้องเอาเอาไปทิ้งไว้ตรงเสานู้นเลย แล้วถามถึงบรรยากาศที่นี่ บรรยากาศอะมันดีแต่ว่าคนที่เขาเข้ามาใช้บริการที่นี่มันไม่เป็นส่วนตัวแล้วเขาเดินมาเที่ยวมา ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย อย่างเขามากินหมูกระทะมาอะไรกัน เราคนเยอะมาก คนมากินหมูกระทะกันเยอะมาก เดี๋ยวเราจะสั่งไปกินที่เต็นท์นะครับ ชุดหนึ่ง
หกใช่ไหมลูก พี่ว่าเอาแบรนด์แล้วไม่มีไปบอกเขาพ่อเป็นคน แล้วก็เดี๋ยวเอาหนังทั้งหนังแข็งเก้ามามาใส่
รายการสั่งไปกินที่เต็นท์นะครับ
สิบแปดนี่เขามาใหม่เราไม่เห็นมีออเดอร์อาหารเลยลูก
ตรงนี้เปิดถึงกี่โมงครับ
ปิดเอ่อเปิดถึงสามทุ่มครับหนูลืมพี่หนูขอโทษที
ผมโอนมาก่อนแล้วก็มาจ่ายเมื่อกี้ตรง
อ๋อจ่ายจ่ายตรงนู้นใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าพี่ใช้ไฟมีค่าใช้ไฟห้าสิบบาทนะคะ
จ่ายไปแล้วครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะหนูโทษทีพี่เพราะว่าป้าเขายังไม่ได้แจ้งหนู
อ๋อ นี่คือพี่เป็นเจ้าของใช่ไหมพี่
ใช่ <laughs> หนูหนูก็เลยปกติ
ไฟมันถึงแค่ตรงนั้นเหรอครับ ไม่มีปลั๊กพ่วงต่อไปอีกเหรอ
ไม่ต้องเอาสายพ่วงมาเอง ใช่ต้องนำ
มันยาว
ต้องนำ
ยาวมากเลยครับ
ยาวมากเพราะพื้นที่มันกว้าง ของพี่ สี่ร้อยสิบเก้า ค่ะ
มันจะมีเสา
นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูให้น้องไปให้นะ
วันนี้ไม่มีคนกางเต็นท์เลยครับ
ไม่มีเลย คนเดียวเลย เหงาไหม ไม่เหงาหรอกบ้านหนูอยู่ตรงนี้
สั่งไปแล้วนะครับ เป็นหมูกระทะหนึ่งชุด เครื่องดื่มสอง น้ำแข็งหนึ่ง รวมเป็น สี่ร้อยสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวเขาเอามาเสิร์ฟที่โต๊ะ เอ้ย ที่เต็นท์ ฉลองปาร์ตี้วันเกิด พรุ่งนี้น้ำมันต้องขึ้นมาถึงตรงนี้แน่เลย ตอนเช้าอะ ตอนดึก โอ้ย จะมองเห็นไหมเนี่ย นี่พระองค์ใหญ่มากอยู่บนภูเขา มีแบบนี้เหมือนอันดามันเลยนะ พาเอาเรือออกไปข้างนอก ได้มาแล้ว เป็นผักนะครับ สั่งไปเป็นซีฟู้ดกับผัก กุ้งเหรอ ย่างเหรอกุ้ง สองแบบเลยอ่ะ ไงอะไรวะนี่ถ้วยเอามาเองนะครับ หมูมะนาวนะครับ มาจากบ้าน มีกระเทียม คะน้า น้ำจิ้มซีฟู้ดราด แล้วอันนี้เป็นกลายเป็นซุกี้ไปละ หมูกระทะผม คือเขาไม่เอาจานถ้วยช้อนแล้วก็น้ำจิ้มมาให้ รอบแรกก็ไม่เอาเตามาให้ ต้องกินอย่างเงี้ย ขี้เกียจเดินไปตามแล้ว ไม่เป็นไร Happy birthday to me Party alone Happy birthday to me.
จะพาไปดูบรรยากาศที่พักนะครับผม หลังจากที่คนที่เขามากินหมูกระทะนะเขาก็กลับกันหมดแล้ว เพลงก็ปิดไปแล้ว สำหรับบาร์ ของร้านนะ จำได้หรือเปล่าครับว่าที่ให้ดูว่าน้ำมันอยู่ตรงไหน ผมต้องตื่นเลยอะเพราะว่า เสียงคลื่นมัน มาทำให้ตกใจอะว่า เอ๊ะแม่งจะท่วมหรือเปล่ารองเท้าจะลอยหายเปล่า ลองฟังเสียงดู แล้วที่ตื่นไม่ใช่แค่ ว่าเสียงน้ำนะ เสียงเรือด้วย แล้วก็เริ่มออกไปประมงกัน แล้วดูที่นั่งชิงช้าเมื่อวาน ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ แต่ไม่เป็นไรถ้าไม่เห็น เดี๋ยวตอนเช้าที่มันสว่างแล้วมาดูอีกทีก็ได้ โอเค เดี๋ยวนอนต่อแล้วนะครับผม เมื่อคืนก็นอนแบบไม่รู้เรื่องเลย หลับไป โทรศัพท์คามือเลย สวัสดี เช้าวันที่ แปดกุมภาพันธ์นะครับ ได้ยินเสียงคลื่นไหม มันอยู่ข้างล่างตัวเราแล้ว เดี๋ยวออกไปดูข้างนอก โอ้ย ลมดี อืม เย็นดีมากเลย อากาศ ตอนกลางคืนน่ะร้อน ไม่มีลม แต่พอเช้ามา ตอนเนี้ยดีมากเลย ดูดิ มี น้ำค้าง มีน้ำค้างด้วยอะ เดี๋ยวว่าจะ พายเรือคายักเล่น ห้าสิบบาท น้ำมันใสมากเลย ไม่ได้มากแบบอันดามันนะครับ แต่คือแบบใสกว่า ที่ ภาคตะวันออก อืม ขึ้นมา ไปถึงเต็นท์เราอยู่ละ มันก็จมเลย นั่นแหละครับ มีสั่งข้าวกินได้ไหมครับ อ๋อ มีอะไรบ้างครับ
มีอาหารตามสั่งแล้วก็มีข้าวต้มค่ะ
เอาเป็นข้าวผัดได้ไหม
เอากี่จาน
จานเดียวครับ เป็นข้าวผัดอะไรครับ
มีทะเลกับหมู
เอาทะเลแล้วครับ บรรยากาศดีมากเลย เช้ามาอย่างนี้ เป็นส่วนตัวมากเลยอะ ตอนเช้าอะ แต่ตอนเย็นไม่ใช่นะ สั่ง ข้าวผัดมากินนะครับ ตอนเช้า คิดว่า น่าจะไม่ทัน พายเรือคายักนะครับ เพราะว่าผมอยากจะไปถึงกรุงเทพก่อนห้าโมง คิดว่าขับรถประมาณ ไม่เกินเจ็ดชั่วโมงอะ อยากไปถึงก่อนห้าโมงเพราะว่าเดี๋ยวคนเลิกงานแล้วรถมันจะติด เดี๋ยวกินข้าวแล้วอาบน้ำเก็บเต็นท์แล้วก็ออกจากที่นี่เลยนะครับ ตอนนี้ เก้าโมงตรง บรรยากาศที่เงียบสงบ มันก็อย่างนี้แหละครับ ได้เที่ยวในช่วงที่ มันไม่ใช่วัน หยุด มันก็จะได้สัมผัสบรรยากาศอะไรแบบนี้ ตอนนี้ก็เก็บเต็นท์เก็บของเสร็จหมดแล้วนะครับ รวบรวมของไว้ แล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำแล้วก็ค่อยๆกลับมาเก็บขึ้นรถ ขนขึ้นรถ แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพเลยนะครับ น่าจะประมาณสิบโมงพอดีที่จะออกเดินทาง ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงหกนาทีนะครับ เลยเวลาหน่อย แล้วก็ได้อีกหนึ่งดาวนะครับสำหรับทริปนี้ ณ ณ วันนี้นะครับ ณ ที่ตรงนี้ จริงๆเขามีหาดด้วยเนี่ย คืออ้อม เพิ่งเพิ่งเห็นในแผนที่อ่ะ อ้อมตรงนี้ออกไปอ่ะ อยู่ด้านหลังเนี้ยเป็นหาด Secret Beach อืม ไม่รู้อะดิ เดินทางกันต่อ สี่ร้อยสี่สิบ กิโล จาก Google Map นะครับ ถ้าจาก เอ่อ เข็มไมล์บนรถก็ สามสามเก้าห้าเจ็ดศูนย์ ยังอยากสัมผัส บรรยากาศ ถ้าให้พูดถึงที่ที่พักตรงนี้นะครับ เป็นที่กางเต็นท์เนี่ยแหละ เต็มสิบอ่ะ ผมให้สัก มัน มัน มันต้องแบ่งแยกกันอ่ะ แต่ถ้าเอาโดยรวมผมให้แปดแล้วกัน คือ ไอสถานที่ของเขาอ่ะ มันโอเคอยู่แล้วครับ ได้เปรียบ ในเรื่องของความสวยงามหรืออะไรเงี้ย อ๋อ มีสามอย่างแล้วกัน อย่างแรกคือความเป็นส่วนตัวที่จะเสียไปในช่วงตอนเย็น ตั้งแต่บ่ายอ่ะ จนถึง สองสามทุ่ม อย่างที่สอง ห้องน้ำ เหมือนเขากำลังปรับปรุงไปแหละ แต่ว่าก็เห็นว่าเสร็จแล้วนะ แต่เขาไม่ได้ทำความสะอาดห้องน้ำ มีแต่ฝุ่นปูนอะเกาะเต็มไปหมดเลย แล้วตอนเมื่อคืนผมไปอาบน้ำ แล้วก็ไม่รู้ เอา ผ้าเอาอะไรไปวาง ไปหมดเลยทั้งฝุ่นทั้งปูนเดี๋ยวไม่รู้ด้วยนะ เอามาเช็ดหน้าเช็ดตาเอามาใส่อะไรเนี่ยร้อนไปหมดเลย แล้วอย่างที่สามก็คือความสะอาดความสะอาดนี่มันมันก็พูดยากเหมือนกันเพราะว่า ไอ้ขยะอะไรที่ลอยมา บางทีมันก็มาจากที่อื่นด้วย แต่ก็มาจากที่ ที่พักก็ด้วยพวกคนที่มาพักก่อนหน้าอย่างเงี้ย กินอะไรแม่งก็แบบตก แบบเศษอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็ ฝา เครื่องดื่มฝาเบียร์ฝา กระป๋องเบียร์ ขวดน้ำ เกลื่อนเลย แต่ไม่ไม่ได้มากมายขนาดนั้นหรอกแต่ก็มีอ่ะมีให้เห็น แล้วก็เพิ่งรู้ว่าข้างหลังมันมีชายหาดพายเรือคายักออกไปได้ แล้วเขาก็มีกิจกรรม ไม่รู้ว่าไม่น่าใช่ของที่พักนี่หรอกแต่เป็นของใน ในนี้แหละครับมีแบบให้ไปดำน้ำ แล้วชุมพร ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาเที่ยวได้มา ขับรถเลยจาก เขา สามร้อยยอดมาเป็นครั้งแรกที่เลยมา ถ้าไม่นับ อุทยาน วิทยาศาสตร์วากอนะครับที่เคยมาตอนเด็กตอนทัศนศึกษากับโรงเรียน ก็เป็นครั้งแรกนี่แหละที่ผมได้ขับรถเลยจากอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด ลงมานะครับ จากกุยบุรีอะไรเงี้ยก็ไม่ยังไม่เคยมา ตอนนี้อยู่ที่ ประจวบแล้วนะครับ ปราณบุรี ลุ้นน้ำมากเลยน้ำมันรถ ไม่เติมตรง อะไรวะ ชุมพรอ่ะก่อนออกก่อนจะเข้าประจวบไม่ได้เติม แต่จะเติม V Power ครับจะลอง จะให้มันหมดก่อน ใกล้ๆหมดอ่ะแต่โหกว่าจะมาเจอปั๊มตรงนี้ลุ้นสุดๆเติมไปลิตรละ สามสิบสองจุดเจ็ดสี่ ยี่สิบห้า ลิตรแปดร้อยกว่าบาท เท่ากับว่าทริปเนี้ย ตอนมาเติมไว้สามสิบลิตร นะครับแล้วก็ มาเติมเมื่อวานก่อนไป ชุมพรอีกยี่สิบลิตร เป็นห้าสิบ ห้าสิบบวกอันนี้อีกยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าลิตร เติมไปทั้งหมดเจ็ดสิบห้าลิตรนะครับแต่ว่ามันไม่หมดอยู่แล้วแหละไอ้ยี่สิบห้าลิตรที่เติมตอนเนี้ย ถึงบ้านแน่นอนเดี๋ยวดูว่ามันจะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปประมาณการหักลบแล้วก็มาดูอีกทีว่า ใช้ไปกี่ลิตร แต่เติมน้ำมันไปแล้ว สองพันกว่าแล้วเนี่ย ขวดที่สองแล้ว อันแรกว่าจะกินอีกขวดหนึ่ง ขี้เกียจแวะ ตั้งใจจะมาแวะตรงสมุทรสงคราม ตอนนี้อยู่ที่สมุทรสงครามนะครับ เพิ่ง เลี้ยวขวา มาจากเส้นเพชรเกษม ปั๊มแรกของถนนพระรามสอง ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงอะ ทุ่มหนึ่งแน่เลย ตอนนี้สี่โมงห้าสิบ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ดู ก็โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในทริปหน้านะครับผม เดี๋ยวเราสรุปทริปอะไรต่างๆ เดี๋ยวเอาลงไว้ในใต้คลิปนี้เนาะ ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ ว่า
ขอถามเลยพี่ไอ้อย่างนี้มัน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 แพงไหมครับ
ก็
ฮะ ก็บาทใช่ไหม มันมันมันเป็นเขาเรียกยี่ห้ออะไรครับ
ไดฮัตสุ
ฮะ
ไดฮัตสุ
ไดคัตสุ
ฮัตสุ
ฮัตสุไดฮัตสุ ไดฮัตสุใช่ไหม เออเข้ามาเข้ามา ไดฮัตสุ
ฉันนึกว่าอะไร